มาต่ออีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หาก็สี่โมงสิบสี่นาที ประวัติศาสตร์ของการทำงานวันนี้ เราทำน้ำข้าวปุ้นเสร็จก่อนเวลาอันควร ปกตินะประมาณหนึ่งทุ่ม คนรอก็รอกินท้องร้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก รอไม่ไหว ตั้งดีๆ
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว อ้าวมันมาโพดมันไปทางนี้โพด
พี่น้องป้องปายเอิ้นเขาเจ้ามากินโซย
สบายดีเด้อพี่น้อง กินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นเด้อพี่น้องป้องปายมาเด้อ <laughs>
อู้เห็ดเพาะนะ
พี่น้องป้องปายบาดนี้เด้อ ก็สิมาเกิดซึกกันบาดนี้
เห็ดเพาะสามถ้วย เอาลงนะ
มันต่ำโพดว่ากูจะให้ตั้งมาสูงสูงเลยสู
ตั้งใส่
นี่นะนี่
ใครมาตั้งให้ตั้ง
นะ
ตั้งให้เลย
ล้างน้ำแข็ง
โอ้ย
โอ้
ติด
ล้างน้ำ
ย่อขึ้นมาได้ติด
ล้างน้ำแข็งเขาสิเปื่อย
ถ้าน้ำแข็งเปื่อยติดก้น
เอามาเด้อมาเด้อมาเด้อ <coughs>
มึงไง
มาเด้อมาเด้อ
แกงเห็ดเพาะ แกงเห็ดเพาะเด้อมาเด้อ
น้ำข้าวปุ้นบ่มันแซ่บแหล้ว เอาบ่วงมันก็อยากซีมเด้
ทำไมหมูน้ำหลังน้อยกว่าบ่เอากูสิยุดแน่บางหนากู
สุยเอาบ่วงมาสุยกูสิซีมน้ำมันนี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาทางไหนวะ
เอาทำอะไรก็ได้
เอาทางพี่สุยโอ้ยสุยบ่วงมึงลาบเอามากูบอกเอา
เหมือนเดิม
อืม
เฮ้ยไปเห็นจ้ากันเฮ้ย
สกปรกตะคอนมาคนดูตะคอนคนดูกูสิซิม
มานี่อุ้ย
แม่นยังก่อนนี่นะพี่น้องป้องปลายหกคูณสิบสี่มาได้จังได้หืมคนทางหลุมเว้ย
เอาถ้วยห้องนี้ถ้วยห้องยางตักง่าย
ใส่โลด
จ้องหนึ่งสาวจ้าคะแนน
เอามาตรงไก่ป่าอันนี้
เอาทองยางมาเฮ้ยเด็กสิห่อน
เหาะได้
สว่าง
อ่าพอบ่
พอละ
ได้จังสิมา
มันแป้งพี่น้องเอ้ยมันแป้งนัวของแท้เลยมันก็เลยแบบว่ามันเป๊ะเลยเนาะ
ข้าวมาเอาไปตั้งใส่ถ้วยไว้
โซ เอาขึ้นมานี่นะ
เอาไปใส่
หมอนะ
ขึ้น
อันนี้เหรออยู่บ่
ตั้งโต๊ะบ่
อืม
ต้องจับพอบ่
มันอยู่ต่ำโพด
เราไปตั้งอยู่เตียง
บอกมันอยู่ไกล
อยู่ไกลแล้ว
คือสิบ่ได้ตั้งแล้วแหละ คือสิบ่ได้ตั้งแล้ว มันสิไปวงไผวงมัน ไป หมาตัวนี้แหม อืม พี่น้อง
ว่าอย่างนี้เฮาแน่เฮ้ เดี๋ยวพามาจากน้ำแม่พี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาตามไปกินเด้อ คิวของคุณมาถึงแล้วจัดไปเร็ว
หอมเด้ กินตามอิ่มเลยได้นี่เลย
สองแม่ลูกน่ะคือสิฮอดพู้นแหละ พู้ คือสิฮอดพู้นแหละแหละ
แบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งวัด
เออพู้นเนาะลูกอยู่พู้นแม่อยู่ไสซะ
เย็นจะหนาวยังหอดแน่ อยากกินไว้คืออันโอ้ยนะ ข้าเองกินบ่สวยบ่ยังบ่ได้กินเลยตากเอาน้ำพูดไปแช่น้ำแข็ง หวยน้องหวยกับคนน้ำสดกินก็กินแล้วคนนั้น เอ็งกินบ่สวยคนยังบ่ได้กินแช่
อ่ามาจุบสิ โทรศัพท์ติ่งโลดเดี๋ยวนี้ฮะว่าแม่มันแท้
เอาเห็นแล้วเหรอคือบ่เห็นมีผู้ใดตักไปกินบ่ ไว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 เข้าคิวเข้าคิว
อิ่มนะยังห้องแล้วไปขาเคี้ยวอยู่เออเอออยู่
โพดเด้อ
เขาปุ้นอิ่มมานั่นอิ่มเปลือก อันนี้จะไปลูกนะจะว่าเขามาไล่เถื่อ
นั่งที่ลูก
ทำเสร็จแล้วก็กินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผัดสิมัวแต่เบิ่งแขก เดี๋ยวผัดสิบ่กล้ากินเด้อผู้ใดก็ได้
เบิ่งฮะดูบัดนี้
กินให้ตาเหลือกไปเลยสุย กูอยากกินแต่ลูกชิ้นแล้วล่ะสุย
จากความหมายเดียวของเราเนาะ
อืม
ตีนมันอยู่ใช่ไหม
เพราะว่ามันแซ่บ
เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ให้โอ้ย
เพราะว่ามันแซ่บลูกชิ้นปลาน่ะมันหอม หอมแล้วก็คาวปลาแหน่หน่อยหนึ่งสุย
ลายจะบอกแบบนี้นะ
เออ
เนาะ
เออ
กูเพิ่นมักแบบนั้นแหม
ข้าบวงเบิดเลยนะ ไงตักเนี่ย
มันได้กลิ่นปลาหั้นเดะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ็ดดีๆเด้อเสียมือให้มังออนถอนแก้ว
โอ้
นานบอกให้เลี้ยงเขามาเลี้ยงบ่ได้ฉบับ
ข่าวโลดสูหุ่มโลด มึงอย่าไปยอม
ระวังมาเลียเด้อ
ญาติอีสุย
อ้า
พอแล้วเฮ้ยนี่
อ่าตักเลยนี่
อย่านะ
ตักให้ร้านแน่
ตักไปใช้ไปกระสาบเอาไว้ไว้
ตั้งไว้นะฮะนะ
ไว้ได้
ขยะกับตักอยู่เว้ย
มันนาคนมันเละเละนี่
แม่โอ้ยลูกอะ
โอ้ยลูกก็อยากได้เอ้ยเอาอยู่บ่ตีนเบิด
โอ้ยเห็ดพอสิเบิดเลย
ไปต่อคิวพี่หลับ
ตีนมาบ่ เอามาเบิดกันนะให้ไปให้นอกให้เบิ้ล
ลูก
มันจะก่อนอยากไม่เอามากิน
พี่น้อย กินอยู่แต่หามมากินพี่หาม
ก็เรียกว่าสิเอามาใส่กระซ้ำให้สนุก
พี่มานั่งกินพี่
สวย
อีมันนั่งอยู่ต่อ
เอิ้นแหน่
เฮ้ย
เดี๋ยวไปทางใดบ่เนี่ย
จอย เอาไว้ตั้งให้
ไหน ไป
เออมาเลยแม่มาตัดกินน้ำเองนี่
<coughs> สวย มึง มึงตังไปให้มันกินโลด
เฮ้ยมาพี่มาทำเองพี่ฮะ
หามขึ้นยุ
เออ เอาขึ้นมาโลด เอาขึ้นมาโลด
ไปให้จับเอง
จะหามก่อย
ตัวเป็นอะไร
กูว่าบ่มีเดือนยังว่ะ
ปกติกู
ก็แม่นแหละ ปุ๊กกะทิยังว่าเซฟนั่น เป็นตั้งไงเนาะเอา
จอบน้อยบ่ถึงใจเชฟ
เซฟหมักใหญ่
เฮ้ยคนเฮ็ดให้กับมันยินน้ำคนกินมันหิว
เอ้ย
มาเด้อแม่
สิบอกสิบอกว่าเสิร์ฟน้ำไม่ได้โซกับบ่าเนาะ
แม่มาเด้อ
เออเขาอยากขับปุ้นบ่
ไปจับ เฮ้ยจอยจับหนึ่งหรือสองจับ
เออไปเอาไห้เด้อเลย
ฮอนฮอนฮอนมามาซีมาซีโดยมากินไหม
มาเด้อแม่
ให้ลูกเขาก่อน
เร็ว
ลูกเขาก็อยากขับปุ้น
มาซีม
เออ
อันนี้ใช้และถ้วยคอยฮะ
เอาถ้วยเชฟผมมีเฮ้ยหาถ้วยไม่เชฟเลยเฮ้ย
โอ้ยสิเป่าให้เรา
ได้ยังว่าหาถั่วใหญ่ๆมาให้เจ๊
ใครก็บ่เอิ้นมันก็สิบ่ได้แดก แต่หนาวมึง
แอบเป็นห่วง
ใช้ถ้วยใหญ่โต้ใช้ไหมล่ะ
มีได้ก็มีแต่ถั่วที่สั่ง
ขาวๆคุณเขาใส่อยู่แล้ว
อืมเป็นแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ
บ่แซ่บจังไดแม่ผงนวลหาโลหกโล
บ่แซ่บก็บ่มีแฟนเลยวะ
ตอนขวดน้ำหนากันโลนึงวะลงหมอโลนึง
ยาย
บ่สามหม้อนะหม้อละโล
ยายในโต๊ะนะมาเอาอันข้าวปุ้นไปกินเด้อ
ว่าเขาบ่มีเวลากินดอก
เอาไปกินอยู่พูนโลด มันจะสิบ่ขาด แซ่บอยู่น้ำมันนะ
ข้าวก็ได้ซิม
แซ่บอยู่ได้กูว่าโอเคอยู่ได้มึง
นี่อีตั้งกระปุ่นกับซ้ำหนึ่ง
โห นั่น
ไม่กับซ้ำหนึ่งจนเบิด
นั่นแหละพาไปกินตำมันนะ
บวงเขาคือเปื้อนเบิด โลแค่นี้นะบ่ คือล่างค่ะ
เนาะเขาหลังบ่อยากหลอด
บ่แม่นแม่เขาเจ้าเอาจองอันนี้มาใส่แล้วมัน
เออมันหลังหนักมันเขียนมันหลัง
ต่างได้
อืม
อีแม่ก็
แม่ก็ ผู้ขาหลังเขากระแปะ
แม่ก็บ่ได้ละ
แม่น
<coughs> แม่ก็ถวยหน่อยแท้
แม่บ่ได้กินลายได้แม่กินเก่ากินอิ่ม กินแต่จับแบบแดง
ทวดแล้วแค่กะปิ พอบ่ใส่
มันบ่ได้เผ็ดปานใดพอดี
อืมพอดีแซ่บนะ
พอดีมันบ่ได้เผ็ด
อืมบ่ได้เผ็ดผู้เฒ่ากินได้เด็กน้อยกินได้
แม่น
อืมนั่นแหละ
ใส่ผักด้วยเลยลืมผัก
อันนั้นมีเยอะ ตะเขียบด้วยมือริงมือ
โอ้ยคันเพิ่นบ่มากแล้วเนาะโอ้ยมาสั่นต่ำมึงเอ้ยไปแม่ ไป
แซ่บแซ่บแซ่บวะ
น้อยหนึ่งบ่เป็นยังไง
ผู้เพิ่นบ่มากแล้วสวบเขา
โอ้ยเชฟเอ้ยผักเบิดปลาจ้ะบ่
เออ
บ่อันอันนี้อันอันนั้นบ่มีบ่
แป๊บซี่มึงอย่าเด้อถ้ามึงได้ ถ้ามึงได้ญาติออกจากบ้านกูน่ะ
ตะเขียบหรือว่ามือลิง
มือรีกนะอาจสิได้อยู่
ตะเขียบหรือสอง เออ
แต่ตะเขียบไม่มี กินได้ไหม
หน่วยเนี่ย
มันจะกินผักหลาย
มักเลือไก่นะโดยโดย นี่ละบ่
มันเงงับ
บ่สู้ก็บอก
มันจะเงงับเงงับ
ฉันงุบงับงุบงับแล้วแม่มาก
เอาเอาลูกศิษย์ลงอีกก็ได้เด้อ
แม่คอยมางับๆเนาะ
โดยบ่มัก
ๆโอ้ย
แม่
สิ้นแล้วล่ะค่ะ
ลูกศิษย์ในท้องเขาน่ะมามาลงอีกก็ได้
จะเอาน้ำไหม
นี่คือมึงจะกินใช่ไหม
น้ำแดงค่ะ
น้ำแดงกับน้ำ
น้ำมันกุมารทอง
แม่น
มึงสั่น มึงหิวปานนั่นบ่ นิ้วจนสั่น จนหนาวมึง
น้ำแดงไอ้กุมารทองอีแม่กุมารเถากินน้ำแดง
มันบ่ต้องนะ
เอาบอกกะปินะฮะนะ
เอาบอยสะคอน
บ่
แม่นบ่แม่นกะปินัวอ้วนเลย
ปีอะไรปีเข้ม
อืม บ่แม่นกะปินัวจ้ะ
กะปิ
บ่แม่นกะ
กะปิหยัง
อันมาแม่
บ่แม่นกะปิกุ้งเด้เฮ้ย
หมักพริกหมักพริกกลายเป็นหมวกหมักอ้วน อืม
เห็นบ่
อ่า
ลงเบิดเครื่องหม้อแล้วยังว่านี่ให้กระโปงอยู่หั่น
เวลาอั่น อิหยังเกาะ ตัดคลิปไปลงใน ในเฟซเด้พี่น้อง ไปลงคลิปเรีล ก็สิมีพวกดราม่ามาคอมเมนต์ว่า เอ้ย มาแล้วกินให้เบิ่งแหน่เด้อจั่งซั้นจั่งซี้ ที่แบบว่าใส่แป้งนัวหลายหั้นเดะ
เขาคิดว่าคอนเทนต์ทำแล้วไม่กิน
เออคิดว่าคอนเทนต์ทำแล้วทิ้ง
บ่เด้อบ่คอยบ่ได้กินเด้อ
อืม อืม
เอาคันชามพู้นนะมาให้
ไม่มีคำว่าทิ้ง
มึงคือบ่เอาลงคันชามนี่บ่
มีการสั่งให้กันเอาลงกระชาบอยู่ได้
อีหลีหั้นแหล้วถ้วยมันเบิ่งดูถ้วยน้อยน้อยหนึ่ง
เนาะมันโคลนบ่ได้ให้เอาลงหนายมี
อืม
อืม
สอยังเด้
เองเอาคำสาปมาหาก็แห้ง
แทบ
คือมิชลีสลอย
อ่ามีแนว
จะแม่นเงียบคักเนาะ
เออ
มันเฮียงดิ
ตะกี้คือสวดสวด
มาเด้อไปสิกินข้าวปุ้นมาเด้อ
บ่ทางนั้นนะคือบ่เอาข้าวปุ้นไปกิน
อันน่ะอิ่มอิ่มอกอิ่มใจ
อืม
เป็นว่าเพื่อนผู้บ่าว
เอ้าเพิ่น เพิ่นนั่งแย่งนั่นแหละเพิ่นอิ่ม
ได้แต่แนม
เอาแต่แนว
มาเพื่อนผู้บ่าวแล้วอิ่มแล้ว
อืม
อืมเขามีแต่ผู้สาวนะหันนะ
เป็นหยังมันอะไร กินบ่
เขามีแต่ผู้สาว
เดี๋ยวหัวเอาเอาไป
ห่อออกมาหรือยังวะทางน่ะ
ไป
สามพ่อแม่ลูกเขาน่ะ
ทำออกมานั่นละปลาเลย
อีเอื้อยอยู่ไสวะ
ต้องใส่น้ำแข็ง
แล้วแล้วเด้อเนาะเวียกเราเนาะ สิแล้วแล้วเดะเนาะ
นี่
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังต่อเลยเนาะ ใช่ไหม
หายังให้ลูกฉันกินเด้อเด้อ
คำโตโตสิมึง
หัวจังพลนมาได้เลยเหรอ
ก็บอกบอกให้เทลงกระซ้ำอยู่เด้ของบอกเท
เออเทลงกระซ้ำจังพลนง่าย
คันเป็นกูนี่กูสิบ่ผักลงกูสิยุบต่างหาก
เออ
ว่าได้เนาะ
ภายในสไปตึกปลาน่ะบ่
ของเขาเขาไป
เป็นแนวใดน้ำมันน่ะมึงวะ
อืม
เนาะ โอเคอยู่
บ่เผ็ดโพดบ่สีโพดพอดี
พอดีแหละเด็กน้อยจั่งกินได้ ผู้เฒ่าจั่งกินได้นะ
กระซ้ำแล้วก็ไปตึกเสือสองเถื่อน
เป็นแล้วผู้เฒ่ากินบ่ได้
เอาซะ
อยากพูพากันนั่งกิน นี่นะ
กินคนละที่
อืม โอ้
ไอ้มีว่าหาสิบโลเบิดรอบแรงบ่เบิด
บ่เบิดบ่เบิด ข้าวปุ้นบักหลายหลายนะ
ยังเบิดหาสิบโลน่ะ
ยังมาแรกนะ
เกิดสิไปม่วนอยู่ด้านในก็ยังบ่ฮอดดอก
จะนับธงไว้เด้อ
จะหนับทงมันเมียนบ่
ฮอดได้ดอก ละมะเขือนี่แหละ แล้วมาเอาในมันขาแม่เขียว
มันอร่อย
นั่นเด้ไปเห็นกันข่อยข่อยกำลังสิลุก
ไปแล้วหัวท่าไปแล้ว
นะเอาไม่นะ แล้วเราทาน
จับหนึ่งมาหาม หามใส่พอมึงนะมาทันละ
ไปตึงแฮ
เอามันไปตึกปลาน้ำเขาบ่
มาสวยมากเลย
อ้าวกูจังหวะเข้าไปแต่เหิง
เขาไป เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาอ่ะ
โอ้ย
เออ ขาด เสียเวลากระบะเขาเด้เนาะเอาให้เขาแน่กระบะเขา
นี่เอาบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
คุณลาคุณลูกเอาไปผู้ช่วยลูก
อิ่มแล้วบ่
แซ่บอยู่เฮ้ยทางน้ำ แซ่บอยู่
แซ่บ เบี้ยสอกแหละ
จางบ่ หรือแนวใด เป็นแนวใด
บ่บ่เผื่อมันเย็นพอแล้ว อะไร อีเปิ้ลเขาบ่ให้ใกล้คนละหาไอ้บ้าเขาบ่ให้ใกล้คนละหามา
มันไปสื่อแข็ง เป็นอย่างไรแล้ว
บ่ได้มีอะไรตลอดมาทำเลย
มันไปใช้เลยค่ะ เอาลูกจับเอาหัว
มันเขานั่นไปซื้อแค่หรอบ่
เออเดี๋ยวแม่ไปได้
ยันเข้าไปตึกปลา
อืม
บักดาวบางนายละสะ
ไปให้แม่จับไป
ดาวก็บ่เห็น
แน่ มาผิดยังหนาอ้วนใส่
เราได้กับบ่เห็น
เด้อนี่
กูเห็นอันนั้นหน่อยเขากิน
โอ้ คนสิสมัครตั้งคอยบ่เห็น
กินอันนั้นเด้
ว่าดาวแล้วกลับแล้วว่าดาว
ปลาบอถากินข้าวปุ้นจังเมื่อ ปลาบอถาห่อข้าวปุ้นจังเมื่อ
ก็คือทันทีเมื่อและเมียโทษน้ำบ่เนาะข้าวแท้
เป็นแนวใด
กระทะไม่
แต่มื้ออื่นบ่ฮู้ว่าสิรสชาติจังซี่หรือบ่เด้อ
อื่นมืออื่นบ่รับรองรถแบบนี้
ขอเพียงให้มันหาย นี่แหละให้มันอยู่ในนี่แหละ เขาสิคั่วซะคั่วพูดหรอวะ
มันที่แบบมันเอาไปจังหน่อยแบบอันเขากินอันในยูทูบนะนะเขาใส่
เอาตัวนี้ไปไว้พวกก็ได้
สามหน่วยสี่หน่วยนะนะโบกโบกโบก
เขาซีมมาก่อนแล้วพริกบ่เผ็ด เขาจะเอามากิน
ด้วย มา เธอดูเธอดู เธอดูหน่อยสิแม่นมาจักแบบว่าเขากินน่ะเนาะ
เอียเอาหกคูณสิบสี่มาเอื้อยมาห่อ โห น้ำอยู่พู ห่อออกไปให้เขาก่อนปะมึงจะทำมาใหม่ พี่น้องปองไปเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสำนีก่อน กะทินี่บ่พ่อกับสิยังน้อย
หมดภาระแล้ว หมดหน้าที่ ก็สิเตรียมของไว้แล้วก็สิกลับ เดี๋ยวสิบอกเขาไว้ก่อน สั่งเขาไว้
บอกเขาอย่าพากราฟ ของไผอันนี้ ของแม่มิ่นบ่
จะได้มันมิ่งมาบ่
อิ่มบ่แม่
ปีนจับหนึ่ง แม่นี่บกินลายนะจับเดียว
โดย อีแม่
เลย
เพิ่นบ่มักโลด สวบเขาสวบเขา
ว้ายมันก็จะแล้วครับ ภาพเพื่อนมาว่าแล้วก็ยังเลยถึง
<laughs> อิ๊ว
ก็เรื่องมันบ่เหมาะเด้อ
อืม
แม่นสิว่าหวานว่าม่วนมันก็ถึงแต่ได้มันบ่เหมาะ
โอ้ จักแม่นซาดเนาะ
โดย